สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ท่านใดที่เกิดราศีมังกรหรือลัคนามังกรลองเข้ามาเช็คดวงของคุณดูนะคะ ว่าในช่วงเดือนมิถุนา ดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสนะ เน้นทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ นุ่นยุวดีได้นะคะ ก็เป็นการทำนายโดยใช้วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเวลาเกิดของคุณนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวเสาร์นะคะ ช่วงตอนนี้นะคะ ดาวเสาร์ของคุณเนี่ยนะคะ มี มีดาว มีดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในดาวเจ้าเรือนด้วยเนี่ย มันก็เป็นลักษณะที่ว่าชาวมังกรเนี่ยนะคะ จะมีความ วิตกกังวลนะคะ หรือมีความเครียดนะคะ เกิดขึ้น ทำอะไรเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะกล้ากลัวหรือคิดแล้วคิดอีก ไต่ตองแล้วไต่ตองอีกนะคะ เป็นช่วงที่ จะดำเนินการอันใดก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะหา ปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนนะคะ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่มาก่อนนะคะ ช่วงนี้คุณต้องระวังความคิดนะคะ มีโอกาสคิดในแง่ที่มันไม่ดี คิดลบเกิดขึ้น หรือคิดแล้วมันไปบั่นทอน จิตใจของคุณ บั่นทอนกำลังใจของคุณในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ย <laughs> ดวงยังบอกอีกว่า อีกมุมนึงนะคะ คือคุณจะมีความขยันขันแข็งมากขึ้นนะ เป็นช่วงที่ทำอะไรทำจริง หรือเป็นช่วงที่จริงจังกับชีวิตมากเกินไปนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์ที่คุณพบเจอเนี่ย มันจะ มีทั้งเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดียังไงก็แล้วแต่เนี่ย แต่เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจริงจังกับสิ่งที่ดี และจริงจังกับสิ่งที่คุณประสบว่าเหตุการณ์นั้นมันไม่ดีด้วยเช่นกัน ชาวมังกรเนี่ยนะคะ คุณต้องระวังความคิดต้องระวังโรคเครียดให้มากๆนะคะ มีโอกาสคิดลบด้วยเช่นกัน ต่อมาเรื่องเงินนะคะ ชาวราศีมังกรดาวเงิน ดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ก็มีดาวพฤหัสบดีและก็ดาวจันทร์ ลอยอยู่ในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้นะคะ เรื่องเงินคุณมีโอกาสที่จะ เรื่องเงินเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมีรายรับเข้ามาเพิ่มนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมี เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ มีที่พึ่งทางการเงินหรือมีคนช่วยเหลือทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ จะมีเหตุให้คุณเนี่ยดำเนินการบางอย่างทางการเงิน กับสถาบันทางการเงิน ดำเนินการกับธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะมันได้เงินตามที่คุณตั้งเป้าไว้ตามที่คุณปรารถนานะคะ หรือคุณ กำลังที่จะใช้บัตรเครดิตนะคะ คุณก็อนุมัติในเรื่องของบัตรเครดิตผ่าน หรือจะกู้เงินทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ การกู้เงินตรงนั้นดำเนินการตรงนั้นก็คือผ่านรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า ดาวเจ้าดาวการเงินของคุณเนี่ยที่มีดาวพฤหัสลอยอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยก็ส่งผลให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆมีคนหยิบยื่นเงินให้แบบ แบบไม่เปิดเผยตัวนะคะคุณได้เงินมาแบบลับๆมีผู้หวังดีหรือมีใครสักคนหนึ่งเนี่ย support ในเรื่องของการเงินคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่คุณดูใจกันอยู่หรือคนที่คุณคบหาดูใจกันอยู่ก็ได้นะคะรวมไปถึงเนี่ย ดาวการเงินเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องเดือดร้อนทางการเงินเกี่ยวกับเพื่อนฝูงบางคนเกิดขึ้นมีเพื่อนฝูงบางคนมาหยิบยืมเงินหรือญาติพี่น้องบางคนเนี่ยเขามาจุนจ้านเกี่ยวกับเรื่องเงินของคุณนะคะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะก็มีดาวจันทร์ลอยอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยซึ่งดาวจันทร์ตรงนี้ก็มีอิทธิพลในเรื่องของ ของคู่นะคะเรื่องเงินเนี่ยคุณคุณกับคู่เนี่ยต้องมีในเรื่องของมีการข้องเกี่ยวกันในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีคู่นะ คู่คู่จะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะหรือคุณได้เงินจากคู่ ส่วนท่านใดที่โสดไม่มีคู่ไม่มีคนคุยเนี่ยจะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีหัวคิดมีโปรเจกต์หรือมีการลงทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันก่อรายรับก่อในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบปากและฟันนะคะช่วงนี้อาจจะความจำหลงหลงลืมลืมนะคะทำอะไรอยู่ก็คือลืมเหมือนจะนึกอะไรออกสักอย่างนึงเนี่ยสักพักเนี่ยลืมแล้วนะคะวางสิ่งของไว้ตรงไหนเนี่ยก็จำไม่ได้จะเป็นในลักษณะนี้เป็นช่วงที่หลงหลงลืมลืมนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเกี่ยวกับหูนะคะปวดหูแล้วก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออักเสบนะคะของแหลมทิ่มตำบางบางอย่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยในการดำเนินชีวิต ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีมังกรคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับลูกกับหลานกับคนอายุน้อยกว่าท่านที่มีลูกมีหลานลูกหลานไม่เชื่อฟังลูกหลานกล้าเถียงกลับกล้าสวนกลับหรือลูกหลานนำพาความทุกข์อกทุกข์ใจมาให้กับคุณนำเรื่องเดือดร้อนบางอย่างมาให้กับคุณนะคะจะเป็นในลักษณะนี้หรือจะแปลว่าลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะคะต่อมาดาวการงานนะคะ ดาวการงานของคุณตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่า ไปอยู่ในภพอริด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรเรื่องงานเนี่ยมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคมีแต่ศัตรูมีแต่คู่แข่ง มีแต่คนคิดไม่ซื่อคิดไม่หวังดีมีแต่คนคอยแทงข้างหลังนะคะหรือไปรวมไปถึงเนี่ยมีแต่คนคอยใส่ร้ายป้ายสี นะคะเจอคนเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่เป็นมิตรต่อกันไม่จริงใจต่อกันจะเป็นในลักษณะนี้นะเรื่องงานทำอะไรมีอุปสรรคมีปัญหาเป็นอย่างมากหรือจะแปลว่ามีโอกาสมีคดีความทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะเพราะดาวกัมมะเนี่ยมันเป็น มันไปอยู่ในภพอริก็มีโอกาสนี่คือมีเรื่องจุกจิกใจทางการงาน การงานมีปัญหา มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้ลำบากใจ คิดมากเรื่องงานนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย หรือมันมีความกดดันบางอย่างทางการงาน เกิดขึ้นเช่นโดนกดดันจากเพื่อนร่วมงาน โดนกดดันจากเจ้านายนะคะ รวมถึงตัวเราก็กดดันตัวเราเองด้วย ทำให้มีสภาวะที่มันเครียด มีโอกาสเป็นโรคเครียด โรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวมังกร มีโอกาสย้ายงานเปลี่ยนงาน ย้ายออฟฟิศ ย้ายสำนักงาน นะคะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงใดๆทางการงานเนี่ย จะแปลว่างานหนักงานเหนื่อยนะคะ ยิ่งขึ้นจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ หรือร้อนที่นั่งนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารสัญญาบางอย่างเกิดขึ้น เอกสารสำคัญสำคัญที่คุณดำเนินอยู่ ไม่ว่าเป็นเอกสารทางการงาน นะคะ เอกสารอะไรก็แล้วแต่มันมีโอกาสผิดพลาดบ่อย แก้ไขบ่อยครั้ง เอกสารสำคัญหมดอายุก็ได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยต้องรอบคอบให้มากๆด้วยนะคะ หรือมันมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับเอกสารเกิดขึ้นนะคะ มีโนติสมาถึงคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าเป็นเป็นช่วงที่เหนื่อยใจเกี่ยวกับคนรอบข้าง คิดมากเกี่ยวกับคนรอบข้าง คนรอบข้างในที่นี้เช่นเพื่อนฝูง คิดมากเรื่องเพื่อนฝูง เหนื่อยใจเรื่องเพื่อนฝูง รวมไปถึงญาติพี่น้องบางคนก็นำความเหนื่อยใจมาให้กับคุณ แต่คุณต้องเลือก เขาเรียกว่าเลือก คิดนะคะ เลือกเอาสิ่งที่มัน เขาเรียกว่าสิ่งไหนที่มันจำเป็นเนี่ยที่จะคิดก็คือคิดสิ่งไหนที่มันไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะไปคิดเรื่องเขาเนี่ยก็คือตัดไปเลยไม่ต้องคิดนะคะ พยายามที่อย่าเอาใจไปโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เหนื่อยใจมากนะคะ มันจะทำให้คุณเกิดสภาวะที่มันเครียดและท้อแท้ใจเกิดขึ้น หรือเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะคิดลบๆให้กับตัวเอง คิดในแง่ที่มันบั่นทอนจิตใจตัวเองมากกว่าเดิมนะคะ ทำให้แรงกายถดถอยลง จะเป็นในลักษณะนี้นะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรเนี่ยควรทำทำตัวที่เรียกว่าควรคิดบวกให้มากๆ ทำตัวให้มันสดใสร่าเริง อย่าไปถ้าสิ่งไหนที่มันคิดแล้วมันแก้ไขปัญหาไม่ได้คือก็เลิกคิดไปเลยนะคะ ก็ปล่อยไปตามกาลเวลาของมันนะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยมีเพียงเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ